สามคาถารวยข้ามคืน สวดทุกวันเรียกโชคลาภให้เข้ามาทั้งกลางวันกลางคืน คาถารวย คาถามหาเศรษฐี ผู้ที่ต้องการเป็นคนร่ำรวย หรือเป็นมหาเศรษฐี มั่งมีเงินทอง ให้สวดคาถาสามบทต่อไปนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ คาถามหาลาภ ใช้เพื่อเรียกทรัพย์ เรียกลาภ นะมามีมา มหาลาภา อิติพุทธัสสะ สุวัณณังวา ระชะตังวา มะนีวา ทะนังวา พีชังวา อัฏฐังวา ปัตตังวา เอหิ เอหิ อาคัจเฉยยะ อิติมีมา นะมามิหัง ด้วยบทคาถานี้ แนะนำสวดภาวนาก่อนนอนสามจบ ตื่นนอนสามจบ คาถามหาพิทักษ์ ใช้สวดเพื่อนำโชคลาภมาสู่บ้านเรือน ตัวบุคคลจะมั่งมีศรีสุข จิตติวิตัง นะกึงคะลัง สวดสามจบทุกวัน ขณะปิดประตูใส่กุญแจบ้าน ปิดหีบ ปิดตู้ ปิดประตูหน้าต่าง ป้องกันขโมย โจรผู้ร้าย และมีโชคลาภ มั่งมีเงินทอง สวดเป็นประจำ นำโชคลาภมาสู่บ้านเรือน บ้านเรือนจะปลอดภัย ตัวบุคคลจะมั่งมีศรีสุขขึ้นทันตาเห็น คาถาเสริมทรัพย์ สวดเพื่อให้มั่งคั่งมากขึ้น เงินทองที่มีอยู่จะทำให้มีมากขึ้น พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมานะ พุทธัสสะ สวาโหม คาถาเสริมทรัพย์นั้นให้ท่องมากๆ ว่างเมื่อไหร่ก็สวดเมื่อนั้น แล้วท่านจะพบกับความโชคดี สวัสดิชัย เกิดเงินทองไหลมาเทมาอย่างมากมายก่ายกอง การสวดคาถาเสริมทรัพย์ จะทำให้ทรัพย์งอกเงยมากยิ่งขึ้น และจะทำให้ทรัพย์ท่านเติบโตอย่างรวดเร็ว ทางช่องจรรโลงธรรมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดติดตาม หากท่านใดต้องการให้ทางช่องนำเสนอบทสวดหรือพระคาถาใด สามารถเม้นใต้คลิปได้เลยครับ ขอบคุณครับ